สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาตามเลขพ่อแต้มเนาะครับ เป็นแนวทางเด้อครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ ขอกราบขอบพระคุณพ่อแต้มเนาะครับ ที่ให้แนวทางดีๆสำหรับอู๋นำไชยเด้อครับ ได้ถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน ได้รับชมกันครับ ก่อนจะรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทำคลิปต่อๆไปครับ มา ของพ่อแต้มเพิ่นให้มาแม่นๆเนาะครับ นี่ก็บรรยากาศหน้าบ้านครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับผมไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับ
ครับ
เพิ่นฝากเงินมาให้
เพิ่นฝากเงินมาให้เด้อครับพ่อครั้บ
โอ เอฟ ซี สิ
ครับผมเพิ่นให้น้ำเชี่ยเอามาให้ครับผม
แม่น เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเด้อพ่อ
โอซาสุขสุขสุขมันมันจะร่ำจะเลื่อนนะครับ
ครับ
เด้อที่ให้
ครับ
อ่ามาไล่นำใจ
ครับผม
ค่าสมุด
สมุดปากกา
ปากกาค่ากาแฟ
ครับ ครับ
ครับผมขอกราบขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ขอบคุณ อา เอฟ ซี เด้อครับผมครับมื้อนี้กับพ่อแต้มกับมีแนวทางให้คือเก่าแล้วครับพี่น้องเนาะ
ครับ ครับผม
ครับ มาเบิ่งงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง
ก็สิ่งตอบแทน เอฟ ซี ก็มีแต่ตัวเลขแนวทางนี่ล่ะ
ครับ
พ่อแต้มก็สิพยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุด
ครับผม
เพื่อ เอฟ ซี ได้สุขๆมันๆเอาทายมาฟังได้
ครับ เจ็ดหนึ่งครับไม่ต้องกลับครับพี่น้องเนาะ
เต็มๆเลยเนาะ
เต็มเต็ม ให้บนลงล่างครับผม งวดก้อนหันให้ล่างขึ้นบนครับ งวดนี้พ่อบอกว่า กันไว้เทั้งบนเทั้งล่างเลยครับพี่น้องเนาะเลขเพิ่นบ่หลายหาง สี่หางครับผม เอา ให้พอคำนวณกันเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวพอจะ มา นำเสนอนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็มาเชียร์นำเสนอ
บ่เดี๋ยวเบิ่งสูตรก่อนก็ได้
เบิ่งสูตรได้บ่พอ
เบิ่งให้เบิ่งแหม่ เอฟ ซี ต้องเบิ่ง เดี๋ยวแป๊บเดียวเบิ่ง
ครับ
เอา มีเต็มได้แล้วเมื่อกี้นี่คือยังบายอยู่ เออนี่นี่นี่
ครับผม
นี่
อันนี้คือสูตร
หก หกกับเจ็ดที่งวดที่ผ่านมา
อ๋อสูตรเลขเด่น
สูตรเลขเด่น
ครับผม
มันเป็นสี่งวดนี้ มันนี่ที่ที่พ่อแต้มเอามาจับพ่อแต้มไปเอา เอาเจ็ดกับแปด มันมีสูตรหนึ่งแปดกับเก้า
ครับผม
มันมีอีกสูตรหนึ่งมันได้เจ็ดกับแปด
ครับ
ก็เลยเอาเจ็ดกับแปดมาจับ
อ๋อ
งวดที่ผ่านมานี่เห็นบ่นี่นี่นี่ เอฟ ซี เบิ้งน้ำเจ็ดกับแปดนี่เห็นบ่
ครับ
เออศูนย์กับหนึ่งมาจับศูนย์กับหนึ่ง
อืมครับผม
นี่ มานี่งวดนี้พ่อแต้มจะเอาสูตรมันเต็มเต็มเลยนี่
โอ้ถ้าเอาสูตรหกกับเจ็ดนี่ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนี่ย
ในทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ครับ
เอามาเบิ่งนี่บัดนี้ นี่เห็นบ่
ครับผม
การเอาศูนย์หกกับเจ็ดมาจับนี่เห็นบ่นี่
ครับแมน
เจ็ดหนึ่งมันเข้าตัวตรง
ครับ
แต่ว่าศูนย์หกมันที่เข้าตัวกลับ
ครับผมแมน
เออนี่คือสูตรสูตรของพ่อแต้มบ่คือให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าพ่อแต้มบ่ได้ไปเอาเลียนแบบผู้ใด
แมนมีหนังสือมีตำราของพ่อคำนวณ
ครับมีตำราของของบัดนี้ของพ่อแต้มจะเอานี่สามกับสี่เนี่ย
ครับผม
จับเก้ากับศูนย์เนี่ย
ครับ
อ่า
โอ้เอาทั้งบนทั้งล่างคือเก่าเลยนะพ่อ
ก็คิดว่า
ครับ
อืมแต่ว่าก็ให้ เอฟ ซี
อ่า
บวกไว้
บวกไว้กลับพร้อมครับผม
แม่นซื้อลอตเตอรี่ก็กลับไว้นำ
ครับผม
ครับ
นี่แหละครับผม
เออสรุปว่าจะเอาเอาเอาสูตรนี้สูตรเก่านี่
นี่
ที่มันเข้านี่
ก็คือ ตัวหนานี่คือเป็นหลักสิบบ่ครับผม
แม่นส่วนมากเขาตะลักสิเป็นบ่
ครับ
เนี่ย เห็นบ่ ศูนย์กับหนึ่ง
ครับ
ก็เข้าหนึ่งเจ็ด
ครับผม
ศูนย์นี่ไปล่าง เลขสูตรดีเก่งมากทั้งบนทั้งล่างได้
อืม ครับผม
งวดนี้หากับหก หากับมาออกหาสอง
หลักสิบอีกแล้ว
เออละอันนี้ไปลักลอยสร้างมัน
ครับผมสั่งมัน
วันนี้เจ็ดกับแปด
ครับ
ก็มาออกเจ็ดสาม
อ๋อเป็นหลักสิบอีกแล้ว
เออ ศูนย์กับหนึ่งมันก็มาออกศูนย์เจ็ด
ก็หลักสิบอีก
เออมีงวดนี่มันมาพลาดนี่
โอ้เป็นหลักหน่วย
หกนี่เออมันมาหลักหน่วยนี่
ครับ
เออ
เจ็ดจะลงรางหลักสิบ
เอา เออเจ็ดนี่มันมาเข้ากับเจ็ดหนึ่งตัวนี้มันดีตรงๆครับ
ครับ หลักหน่วยนี่ก็ถือว่าเดินดีนะพอเนาะ
ก็ เดินดีอยู่
ใช้ได้อยู่ครับผม
เออ
เอา
ก็เออเอารถเนาะครับเนาะเออ
มากันเลยครับผมนี่ครับผม งามแล้วเด็กพี่น้อง
ใส่หลักกระดาษเฮา
ครับผม
อืม
บนกันล่างก็ว่ากันไป
เออเฮาเฮาเฮาเวลานั้นเฮาก็บอกกันมาอีก
ครับผม ครับ เลขเพิ่นบ่หลายหางเด้อครับพี่น้องครับ ติดไว้นำ รอพอเขียนก็ได้ครับผมหลังจากที่ได้ อธิบายให้ฟังแล้วเนาะพี่น้องเนาะได้เห็นสูตรของพอแล้วครับ สูตรหลักสิบหลักหน่วย ส่วนมากเป็นเลข ไม่ต้องกลับหมดแล้วครับผม
เมียน
กลับไว้นำก็ดีแต่ว่า เน้นตรงครับผมนักตรงไว้ก่อน ผม
พอเตรียมยังบ่ทันได้เน้น
เรียบร้อยแล้วครับผมบัด
นะครับก็ถือว่าสี่หางเนาะ
สีหางไปก่อนครับพี่น้องเนาะเพราะท่านได้มา
ครับ อืมบ่
คัด
บ่บ่บ่ได้เน้น
เน้น ครับ
นะครับ เดี๋ยวเพิ่นใส่โลโก้ให้นำเนี่ยอืม
โอ้โลโก้ ของแท้ต้องมีโลโก้
เนี่ยคำว่าโลโก้นี่คือของปลอม
พ่อแต้ม <laughs>
<laughs> เอฟ ซี คอมเมนต์มาบ่ต้องใส่ก็ได้ เบิ่งตัวหนังสือก็ฮู้แล้ว <laughs> พ่อแต้ม
ครับ
เคยลงโลกว่าก็เลยลง
เออตัวหนังสือสิบ่คือหมู่
เอกลักษณ์คนเดียวเลย
แม่น
อืม
เขายองมากเลย
<laughs>
อ่าเลย
อืม เอาเอาเลยบาดนี้
ครับ อ๋อ
แต่เน้นบน เน้นบนกันล่างเนาะ
นี่แหละครับพี่น้องบาทนี้
เออ
ได้มาแล้วครับผม สี่หางคือเก่าแล้วครับผมคือยังงวดว่างหันครับ สี่หางต้องมีให้เห็นบนล่าง แบบไม่ต้องกลับครับผม
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้อง เอาสิอ่านให้ฟังทีหนึ่งได้อครับผม สามกับสี่นี่เป็นหลักสิบเด้อครับผม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่สิว่า
หลักสิบ
ครับครับครับ
แล้วก็เก้ากับศูนย์เป็นหลักหน่วยครับผม ครับจับคู่มากก็จะมี สี่เก้าสี่ศูนย์ สามเก้าสามศูนย์ครับผม มีเท่านั้นเด้อครับพี่น้อง พอว่าท่านได้เน้น ตัวใด ให้น้ำหนักตัวใดให้ตอนนี้ให้ซ้ำกันอยู่ครับผม ครับให้ซ้ำกันก่อนเพราะว่าก็ มันก็สามมือเนาะพอเนาะสามสี่มือครับผมรอ
ครับ เนี่ยโค้งสุดท้ายก็จะให้แบบนี้แหละ
โค้งสุดท้ายครับผม
เออโค้งสุดท้ายนี่ ให้เจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่งแค่นี้
โอ้ เออครับผม
<laughs>
ให้สองหางเท่านั้นครับผม
เออสองหางแค่นี้แต่ว่ามันก็
ครับ มองไปเลขบนนะพอเนาะครับผม
อันนี้พ่อแต้มว่ามันผิด
อืม
เพราะว่าพ่อแต้มนี่เป็นคนคณะคำนวณ
ครับ
ให้บนออกล่างก็ถือว่าผิดนะครับ
ครับ
อืมให้ล่างออกบนก็ถือว่าผิด แต่ว่ากับ เอฟ ซี ก็โชคมันอยู่เขาเจ้าก็บอกบนบอกล่าง
โชคมานครับผม แมน
เพิ่นกันเนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับผม
กัน
จะเป็นบนเป็นล่างก็ขอแต่มันเข่าเนาะ
ครับ แต่ว่าในใน
อืมแม่นอยู่
เออ
ความอัน
เลขบ่หลายพ่อ
นั่นความรู้สึกของเซียนคือว่าเพิ่น
มันผิดครับ
มันผิดครับผม แต่ว่าพี่น้อง
ครับผม
เอฟ ซี ก็
อืม
เล่นเวลาเล่นก็เล่นกันบนกันล่างครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับ
เพิ่งเพิ่นผู้ทุนหน่อยก็มี
อืม
เดี๋ยวจังใดใกล้ๆมืออาจจะมีหลักร้อยมาให้พร้อมครับผมเลขสี่ตัวนี้ประกบให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ
กับเลขมีที่มาที่เถ่าวงใน
เลขมีที่มากับคักคือกันได้พอ
อืม โอ้นี่ เอฟ ซี ผมคอมเมนต์มาหลายกับหัวช่อง
แม่น
ครับ รอ
ประมาณสองมือสามมือนี่แหละ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเลขเขาส่งมาเขาส่งมาซา
โอ้ยงวดบางหันคักเนาะพอเนาะ
เออเขาเบิดเลย
ให้เจ็ดตัวเดียวละมาน อ่านั่งวิเคราะห์กับน้ำเชี่ยอยู่ว่าเจ็ด เจ็ดกับเจ็ดหนึ่งเนาะ
เออ
เจ็ดหนึ่งน้ำเชี่ยว่าหนึ่งเจ็ดพอเจ็ดหนึ่งครับผม
เอา หลายคนที่ซื้อหนึ่งเจ็ดเนาะแต่ว่าเลขพ่อแต้มนี่มันหลัก
ครับ
มันคือหลักๆเลยมันเป็น
อืมครับ
มันเป็นบ่ได้ได้หนึ่งเจ็ดต้องเป็นเจ็ดหนึ่ง
เพราะว่าน้ำเชี่ยว่าฝันเห็นลูกชายกับขี่จักรยานอย่างไรครับผม
อายุสิบเจ็ดเออ
สิบเจ็ดคุยกันอยู่หมด
เอาได้คุยกันอยู่เนาะเหมือนเนาะเออ
แม่นครับผม
ลูกชาย
เออเออเออ
ว่า สิบเจ็ดอย่างสิบแปดนะสิบเจ็ด
เออ
ฝันต่องวดเลยที่พ่อแต้มบัดนี้มาเห็น
ฝัน
เออ
เลขวิ่งก็เลย
ครับ
เว้า
มื้อนั้นเขาเนี่ยบอกก็ส่งมันอยู่
เนาะ
แมนได้เบาถึง
ฮะ
<laughs>
อยู่ครับผม
เออ
ว่าเอาพละโตครับ
ครับ
เอาก็รออยู่สักสองมือแล้วครับผม
ครับประมาณสองมื้อ
เลขมีที่มาครับ อันนี้ก็เอาเลขของพ่อแต้มไปก่อนนี่ครับ
ครับ
สุดยอดด้วยกันครับพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวถ้าเลข
ถ้ายิงมาชนกันนี่ยังโอ้ยมั่นใจเลยครับจัดหนักคือเขาครับ
จัดหนักเลย เมียนครับ
เอา ถ่ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์กะ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมได้โชว์ได้ลาภแนวทางครับ
หันมาหยังอย่าหันมา
พอแต้มเด้อครับผมครับอวยพรให้
<laughs> หันไปทางนั้นเลย
ครับผม
เก่ามาเชียร์นะพ่อครับครับพี่น้องเอฟซีครับผม
ครับครับเอาให้เกามาเชียร์โศกๆมันๆนะครับเด้อหรือว่า เอฟ ซี ของเกามาเชียร์ก็ให้โศกๆมันๆอีกเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ครับพอแต้มกับพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดครับเพื่อ
ครับ
เอฟ ซี นะครับ
ครับผมครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ